รอบนี้กูฟ้องหมดกูบอกแล้วใครใส่ร้ายป้ายสีกูเรื่องเงินบริจาคกูฟ้องหมด หาตัวไม่เจอกูจะหาจนเจอจ้ะเพราะรอบนี้กูจะเดินเข้าไปตำรวจไซเบอร์ด้วยตัวกูเองกูจะเดินเข้าไปด้วยตัวกูเอง รอบที่แล้วเนี่ยหมอเสงเขาบอกว่าตำรวจหาเจอทุกคน แต่ขอให้เป็นกูเนี่ยตำรวจบอกเลยว่าขอให้กูเนี่ยเข้าไปเอง ถ้าเข้าไปเองเนี่ยเขาจะตามได้ง่ายกว่ากูบอกว่าไม่เป็นไรเพราะตอนนั้นเนี่ยกูบรรยายทำเยอะกูไม่มีเวลากลัวเวลาไปบรรยายดีกว่าแต่ตอนนี้กูงดงานบรรยายแล้ว กูมีเวลาเข้าไป เพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะจ๊ะ ไม่ว่าจะใครกูหาเจอแน่รอบนี้ไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูหาเจอแน่ ขอแค่ใส่ร้ายกูเรื่องเงินบริจาคยินดีจ้ะยินดีฟ้องทุกกรณีกูจะเข้าไปฟ้องด้วยตัวกูเองไม่ฟ้องอาญา ขอเป็นแพ่งเพราะกูอยากได้ตังค์ กูไม่อยากให้มึงติดคุกติดตารางเดี๋ยวไม่มีปัญญาไปหาเงินมาจ่ายกู เพราะฉะนั้นกูไม่ฟ้องอาญากูจะฟ้องแพ่งกูไม่อยากให้มึงติดคุกเพราะเดี๋ยวมึงไม่มีทำมึงไม่มีเวลาไปนั่งทำงาน กูอยากได้ตังค์จากมึงสามแสนอยากได้ตังค์ร้อนเงินจ้ะร้อนเงิน มึงมึงจ่ายเงินให้กูเนี่ย เป็นค่าคดีเนี่ยจากการใส่ร้ายป้ายสีหมิ่นประมาทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมึงรู้ไหมเงินที่มึงจ่ายกูมาเนี่ยมึงได้ร่วมบุญกับกูนะ ร่วมบุญในการถมที่ดินร่วมบุญในการซื้อที่ดิน มึงได้ร่วมบุญกับกูเลยนะทำไมจะไม่ยอมมาเถอะมา มาเถอะฟ้องจริงเหรอจริง รอบนี้กูเอาจริงจ้ะกูสนุกมากกูเอาจริงเพราะกูเคยพูดประกาศชัดเจนแล้วว่าใครใส่ร้ายป้ายสีกูเรื่องเงินบริจาคเตรียมตัวอิ่มบุญกับกูไปได้เลยจ้ะ เตรียมตัวอิ่มบุญไปพร้อมกับกูได้เลยจ้ะร่วมบุญด้วยกันจ้ะเตรียมตัวร่วมบุญไปพร้อมกัน